ជើងវា
เอออ่าหลักเนาะ
อืม
เอ๊ะ คนขยันเนี่ย เอาขามันออกเลยนี่ เออเห็นเกิดปันซี่เลย
បេះត Nang
แต่ว่าไล่ไทยคลิปเนาะ
មួយថៃទៅណយនោះនោះ
อุ้ยเยอะแยะเลย
អូអញគួយបេះលើបវ៉ា
เออเน่
អញអើយ នោះមួយ
นู่ นู่
នេះនេះ
นู่
ចង្កមច ង្កាក់នេះមែននៅក្រោមផ្លឹកយ៉ាងក្រៅទេនោះ
อู้ อุ้ยอยากรู้มองท้อง
គ្រុះពូននៅខាង
ดูเยอะแยะเลยนี่อยู่ใต้ใบไม้นี่นี่ โอ้ยเอาเลยเนาะอย่างนี้ถึงน้อยก็เอานี่
អូ เอาเลยเว้ย
นี่
เอามีดนะในครุเมื่อกี้นะครุเห็ดนะ
นี่ทางนั้นเลยนี่ นี่
โอ้ยเขานั่งเก็บแล้ว
นู่นเพนนั่งเก็บแล้วนี่
คุยไปเฮ้ยเว้ย
หือ
รอนะเปียก
นี่
โอ้แต่ฉันรอดักเดียวฉันนี่นะ
โอ้ เอออย่าอย่ากรุมองท้องนี่ โอ้
อืม
เยอะแยะเลยตะกี้เข้าป่ามาแล้วรอบหนึ่ง นะ
ฮะ
นี่ นี่
โอ้ยยังอยู่ตรงเปียให้วะ
โอ้เยอะ
นั่งวะ
โอ้อยากนั่งมันตะบาน ไหน
อยู่กระเม็ดน้อยยังกัดเจืองเวีย
เออเยอะแยะเลย นี่กำลังออก นี่ อร่อยเหมือนกันแต่มันจะเล็กนี่บางคนขยัน คนขี้เกียจก็ไม่ได้กิน นะ เออ อุ้ยเข้าป่ามาตะกี้เข้าตั้งแต่ตีสี่หนู
นี่มาอยู่ในสวนยาง
อืม
นงดกยาง
เออ สวนยางนะฮะ นู่น มือฉมัง นะ
นั่งมานองมุ
อุ้ย
นักรุ โอ้ไหนกระเม็ด
อือจะรอนหลักเนาะ
โยชนั่งตัว Nang มองดังกลก
เออดักตะเบงเฮียตะบานจ้า น้องผง นี่อู้เยอะแยะเลยนะ อุ้ย อ๋อลิน่านี่
เดินเกียงเชืองหอยเดินยูหอย
เน่ เน่เดินแต่ตีสี่เพิ่งออกจากป่าเลย กี่โมงแล้วเก้าโมงครึ่งบ่
ยังเชืองเกียงเอเอาหอย
ข้างนอกหน่อย
ของตอดพ้อง
เออ
โอ้
อู้
อันมักที่
เจือด
นี่
บายเต้
นะน้อง
เยอะแยะเลยนี่
บายโอ้ยนกมือเปล่ามักที่เต้บาย
อืม โอ้ นี่ นี่เยอะแยะเลยรอบเลยโอ้เจริญนะ เจริญนะเยอะแยะ อะไรแต่คลิปไหน
โอ้ย
นู่นอย่าเพี้ยนนู่น นู่น ใส่หมวกเลย อู้เยอะ
มาทางนี้นี่
นี่
หมกข้างใน
จุ่มๆเลยนู่น ตัดสบายเลยนี่ ปวกจิกนี่ นู่นดูอ่ะ
นู่นราโทโมโรเองว่ะ
อืม เอ้ย
ลายเลยเนาะ
นั่น เสียบเหมือนกัน อืมหนู
នេះឆ្ងាញ់ជាងអាធំអា
เม่นเฮ
សាំកណាលឡា
เฮ อร่อยนะนี่ดูอ่ะเอ้ยดู พงทติเป็นดอกเตี้ยตรอ
อืม
โนละอ๋อนู่น ละโงก ไม่ได้ส่งนานแล้ว ปีแรก ปีแรกที่ไปส่งฮะ ละอ๋อโนนี่ คนเดียวนี่ เปียกไปหมดเลย เอ้สัตว์เอ้ใหญ่อันนี้ มูลที่ไหนเห็ดผึ้ง
อืม
อืม อืมเนาะ นี่อันนี้ก็อร่อย นี่ โอ้ขี้ดินเข้าเล็บหมด งกเหลือง ขาว เห็ดปลวก โอ้ยดูเล็บ เล็บเราสวยมากเล็บเรา ดำปีปี ไข่มัน ไข่ละโงก นี่ เฮ้ยนอนน่ารัก
นั่นกินรูดเลย
เออนู่น
ในเบกิกรี